มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ ก้อยผงพี่น้อง ก้อยแห้งก้อยเหนียวบ่ใส่เลือดนะใส่แต่เพียพี่น้อง อันกล้องมันอาจสิบ่ชัดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อันมีท่านผู้ชมเขาเจ้าเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ตั้งกล้องสูงๆในอ้ายว่าซั่น ผมก็ ลองเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเนาะมันก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องครับมันตั้งยากเพราะว่าขาโต๊ะมัน สั่นพี่น้องมันเตี้ยนะที่จริงก็ต้องอันเฮ็ดต้องให้ได้ รับหรือเข้าเห็นอาหารชัด ผมลองไปแล้วคลิปที่แล้วนะมันก็เลยมันบ่ได้ นะครับขอโทษขออภัยนะครับเด้อขอบคุณหลายๆที่แนะนำมานะ มันเห็นอาหารบ่ชัดนะ บ่เก่งคือช่องอื่นผมเอา บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง ผักก็มีนี่ผักอีเลิศ กะหล่ำปีเนาะพี่น้องเนาะเอา ข้าวเหนียวฮ้อนที่เก่าพี่น้องเด้อ คนสามเอาเด้อพี่น้องผัดภาพผู้เสียบ่ชัดปานใดก็ได้ นี่นะผมก็เต็มที่แล้วนะบ่ได้เก่งคือช่องอื่นเพิ่นดอกเอา แต่แนะนำมากอะลองมือแล้วนะมัน ก็บ่โอเคครับอันนี้ความคิดของผม มันต้องมีแนวล็อกคอพี่น้องเนาะบ่หลายเพิ่นสิรำคาญเนาะ ชุ่มคอว่าดิ นะข้าวเหนียวฮ้อนที่เก่าพี่น้องนี่ เต็มทิบเลยพี่น้อง แซ่บๆมันครับผม มีลูกโดด บ่ได้เฮ็ดเองหรอกพี่น้องซื้อเพิ่น จวดจัดลื่นเจอเลย เสียบย้อนแนวแก่ข้าวพี่น้อง มีแกงเห็ดมาเสริมเอาเลยพี่น้อง มันเต็มโต๊ะก็เลยตายบ่ได้อ๋อนี่ แกงเห็ดพี่น้อง แบ่งตุ่มพี่น้อง ลูกโดด จวดดีแกงเห็ดพี่น้อง ผมกินเบิดนี่พี่น้อง แต่ว่ามันโทรศัพท์มันผมมันถ่ายบ่ได้ โทรศัพท์มันเต็มนะ มีท่านผู้ชมมันถามมาเลยคือว่ากินให้เบิดวะ กินเบิดอยู่มันถ่ายยากถ่ายบ่ได้มันโดดโดนนะพี่น้อง มันใส่ความจำหลาย แล้วก็เวลาโหลดมันโหลดโดน แต่ผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ แต่คอมเมนต์นะผมสิรับฟังผมสิปรับปรุงเบิดล่ะ เขาก็บ่ได้เก่งคือเกิดสองเยเขาเจ้าดอกเฮ็ดหัวไปสั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอา กวดคือเก่าพี่น้อง ชุ่มคอว่าดิ นี่ครับ แซ่บๆเด้อพี่น้อง โทรศัพท์ดีๆเด้น้องวิ่งกันสื่อซื่อ ถ่ายจนกินเบิดคือพี่ดีแหละ